สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมา ตกปลาช่อนครับผมนะ ตกปลาช่อนหมายข้างทางนะครับเนี่ย ขี่รถมานะครับ โดยวันนี้นะครับ ผมจะใช้เหยื่อเป็น เด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับนะ นี่ครับเหยื่อ เด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับ วิธีเกี่ยวก็ นะครับมันจะมี mark นะครับ มี mark ให้นะครับก็เกี่ยวนะ เกี่ยวตรงกลางนะครับเข้าไปแล้วก็ทะลุด้านล่างนะครับตรงที่ มี mark นะครับนะ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเกี่ยวไปแล้วนะครับนะแต่ แนะนำสำหรับมือใหม่ๆนะครับ เหยื่อตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะ ชอบเป็นพิเศษนะครับชอบเป็นการส่วนตัวนะ เพราะว่าจากที่ ลองใช้ดูนะครับ ผมว่ามันวัดติดปลา ง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นเบ็ดเดี่ยวนะครับเนี่ย เกี่ยวเสร็จก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับเนี่ยซ่อนคมเบ็ดนะ มันวัดติดปลาง่ายนะครับทะลุทุกตัวนะ ตั้งแต่ที่ผม ได้ลองใช้ดูนะครับแล้วก็ action ก็ เหลาปลาได้ ดีพอสมควร นะครับ นี่โอเคไปเดี๋ยวลุยกันเลย เรียบร้อยครับ มาแล้วตัวแรก ใสสวยนะ ช่อนข้างทางโอ้โห อ้วนมากตัวนี้นี่ครับเรียบร้อยเด็กตกปลาแอร์ไลน์ ส่วนมากไม่หลุดนะครับเพราะว่ามันทะลุนะเนี่ยอย่างที่ผม ได้พูดไปนะครับ เนี่ย เข้าแก้มนะครับเนี่ย โอกาสที่เราจะได้ตัวก็สูงนะครับ โอเคเดี๋ยวตามต่อครับสุดยอด